สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่น สำหรับคุยเล่นในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ GARO Character Profile ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับเพจ GARO ไทยแฟนคลับ โดยวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กับเรซูซูมุระ อัศวินมาไคเก้าสำราญ ผู้เป็นรองแค่อัศวินทองคำและชุดเกราะ ZERO ของเขา เรซูซูมุระ เป็นอัศวินมาไคผู้มีฉายาว่าอัศวินเขี้ยวเงิน ZERO ปรากฏตัวใน GARO และเขาจะเป็นตัวเอกในซีรีส์แยกของเขาเองใน Black Blood และ Dragon Blood ชื่อเดิมของเขาคือกิงกะซูซูมุระ โดยเรจะรับบทโดยเรซูจิตะ โดยผลงานที่ผ่านมา ซีรีส์โทรทัศน์ Kamen Rider Fight บุคลิกภาพ เรเป็นเด็กกำพร้าและได้รับการเลี้ยงดูโดยโดจิ อดีตอัศวินเขี้ยวเงิน ให้เป็นบุตรชายคนเดียว และทายาทผู้รับ Zero Armor ต่อจากเขา แม้ว่าจะได้รับการเลี้ยงดูและฝึกฝนในฐานะอัศวินมาไค แต่เรก็มีชีวิตที่ดี เพราะเขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรูหรา และมั่นหมายกับชิซึกะผู้เป็นที่รัก โดจิกังวลว่าเรอาจไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นอัศวินเต็มตัว เนื่องจากนิสัยใจดีและอ่อนโยนของเขา ความใจดีของเขาหายไป หลังจากที่โดจิและชิซึกะถูกฆ่าโดยอัศวินลึกลับ ที่มีลักษณะคล้ายกับ GARO อย่างมาก ด้วยความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้ง ความโกรธ และความต้องการที่จะแก้แค้น การหันไปทางด้านมืดของเขา กลับทำให้เขามีความเชื่อมั่น และคุณสมบัติการต่อสู้ที่โดจิหวังว่าเขาจะมี เมื่อปราศจากผู้คนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา กิงกะจึงเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเร ซึ่งหมายถึงศูนย์ อ้างอิงทั้งชุดเกราะและความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวตนที่เคยเป็นได้หายไปแล้ว และตัวตนที่แท้จริงก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป แม้ว่าความอ่อนโยนของเขาจะยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ความแค้นของเขากลับถูกผลักดันจนไม่อาจปล่อยวาง และไว้วางใจในหน้าที่ของตนเอง ในฐานะอัศวิน และในฐานะคนคนหนึ่งได้ เนื่องจากเบาะแสเดียวที่บ่งชี้ถึงการตายของคนที่เขารักคือ GARO เรจึงเชื่อว่าโคกะมีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของครอบครัวเขา และมักจะขัดแย้งกับโคกะทั้งในชีวิตส่วนตัวและอาชีพการงานของเขา และท้ายที่สุด เรจึงได้คืนดีกับโคกะเพื่อช่วยปราบคิบะ หลังจากคิบะเสียชีวิต เรก็รู้สึกโล่งใจ และกลับเป็นคนใจดีอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังจากการสูญเสียนี้ เขาตัดสินใจจำกัดความสัมพันธ์ เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่เขารัก เขาไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวอีกต่อไป และไม่รับศิษย์ใหม่ โดยเดินตามเส้นทางหมาป่าเดียวดาย บุคลิกภาพโดยรวมที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเขาคือความเจ้าชู้และนิสัยเด็ก เดิมทีเขาไม่ใช่คนชอบของหวาน แต่ครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยชีวิตลูกสาวคนทำขนมปัง คนทำขนมปังยังตอบแทนด้วยเค้กแสนอร่อย ต่อมาเขาพัฒนาความรักในขนมหวานอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่หาได้ยากที่พรากความสุขในชีวิตไปทำให้เขามีเหตุผลที่จะยิ้ม นอกจากนี้เขายังมีใจอ่อนกับผู้หญิงเป็นพิเศษ โดยมักกับปฏิบัติต่อพวกเธอดีกว่าผู้ชาย ชมเชยความงามของพวกเธอ และพูดจายั่วยุ แต่ด้วยนิสัยอยู่ชอบคนเดียว เขาจึงไม่เคยทำอะไรเกินกว่าแค่พูดคุย ซิลวาเป็นคู่ชีวิตเพียงคนเดียวในชีวิต เขาจึงจีบเครื่องมือวิเศษของเขา เพราะเธอเป็นสิ่งเดียวที่คอยเป็นเพื่อนเขาเสมอ จากเหตุการณ์ในดราก้อนบลัด เรแสดงออกถึงความสนใจในตัวอลิสฮิโรมิ และไม่ยอมรับความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอใกล้จะตาย เรก็สามารถซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของเขาในช่วงเวลาสุดท้ายของเธอได้ การตายของเธอกลายเป็นเครื่องหมายใหม่ในชีวิตของเขา แต่ไม่ชัดเจนว่ามันช่วยเขากลายเป็นคนที่ยอมรับความผูกพันมากขึ้นหรือเชื่อในการอยู่คนเดียวต่อไป แต่อย่างที่คาดเดา เขาเลือกที่จะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เนื่องจากเหตุการณ์ใน The Flower Makai เปิดเผยว่าเขากระตือรือร้นที่จะรับไรก้าน้อย เป็นศิษย์ของเขาเพื่อที่จะฝึกไรก้าให้เป็น GARO คนต่อไป โดยที่ให้สัญญากับโคกะไว้ล่วงหน้า และเขาเก็บไข่มังกรขนาดเล็กไว้กับตัว เป็นของที่ระลึกที่หลงเหลืออยู่ของอลิสเท่านั้น ความสามารถ การฝึกอัศวินมาไค โดจิฝึกเรเป็นการส่วนตัวให้เชี่ยวชาญการต่อสู้อย่างสูง ทักษะการต่อสู้ของเขายิ่งสูงขึ้นหลังจากเป็นคู่ปรับกับ GARO อัศวินทองคำแม้ว่าไม่เคยเรียกร้องชื่อเสียง แต่ประวัติศาสตร์ของเขากับ GARO และเหล่าปีศาจที่เขาเอาชนะมาได้ ก็ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดัง และได้รับการยกย่องว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับ2หรือเท่ากับ GARO ในชุมชนมาไคในยุคของเขา ต้านทานพิษ เรได้รับการฝึกให้ต้านทานพิษต่างๆ เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกฝนของเขา มากกว่าเพื่อนร่วมทีมอื่นๆ เนื่องจากเขาใช้มีดฮาจะอยู่สม่ำเสมอ จนกระทั่งอุปกรณ์ถูกยึดไปเนื่องจากปัญหาที่เขาก่อให้เกิดขึ้นกับโคกะ เขาฝึกร่างกายจนรู้สึกไม่สบายเพียงเล็กน้อยหลังจากดื่มพิษปริมาณมากที่สามารถฆ่าคนธรรมดาได้ ภาษาฝรั่งเศส ก่อนที่จะเป็นอัศวิน เรได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี และเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสอย่างที่เห็นได้ชัด เมื่อเขาพูดคุยกับริงเป็นภาษาฝรั่งเศส ชุดที่ใส่สำหรับเรนั้นจะมีการใส่กางเกงหนัง รองเท้าหนัง ส่วนเสื้อด้านในจะเป็นผ้าบางที่มีลักษณะเหมือนใช้ผ้าหลายชิ้นมาต่อต่อกัน ในส่วนของเสื้อคลุมก็จะเป็นโอเวอร์โค้ทสีดำที่มีซิปและสายเข็มขัดเป็นส่วนประกอบ และกลางหลังก็มีสัญลักษณ์พวงมาลัย เพื่อรำลึกถึงชิซิกะคนรัก อุปกรณ์ ยินโรเคนออ Silver Wolf Swords เรใช้ดาบมาไคเบลด2 2เล่มสั้นในฐานะผู้ใช้ดาบมีคู่ เรจึงอาศัยความเร็วและความคล่องตัวเพื่อจัดการเป้าหมาย ในรูปแบบที่ปกติ ดาบจะเป็นดาบตรงสั้น อย่างไรก็ตามดาบสามารถทำหน้าที่เป็นตะขอเกี่ยวได้ เนื่องจากด้ามจับสามารถแยกออกจากใบมีดได้ ยึดติดกันด้วยลวดแรงสูง มักใช้ในการเพิ่มระยะห่างเพื่อโจมตีเป้าหมาย แต่ก็ยังใช้ในการประชิดตัวในการต่อสู้ด้วยดาบ ดาบทั่วไปจะเป็นกระบี่เจี้ยนสีดำขนาดสั้น และปลอกดาบหุ้มด้วยเหลืองสีดำ กระบี่เจี้ยนคือดาบตรงสองคมของจีนที่มีลักษณะที่เน้นการใช้พุ่ง แทงมากกว่าการฟัน เมื่อเรสวมใส่ชุดเกราะ ดาบจะมีรูปร่างเป็นดาบคู่ที่คล้ายกับดาบโค้งที่มีคมเพียงด้านเดียว ดาบเหล่านี้สามารถนำด้ามมาต่อได้เพื่อสร้างเป็นดาบสองปลายรูปพระจันทร์ขนาดใหญ่ ที่เรียกว่า กิงกะยินโรเคน มันสามารถขว้างใช้เป็นบูมเมอแรงขนาดใหญ่ได้ และเรมักจะใช้มันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคู่ต่อสู้ในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อโจมตี ดาบวินาศ อาวุธรูปแบบมีสั้นใช้สำหรับสัตว์หรือขว้างเหมือนมีดสั้นนินจา เรเคยใช้อาวุธวินาศนี้กับโคกะซาเอจิมะ ตอนที่สงสัยว่าเขากำลังฆ่าครอบครัวของเขา อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่เคยใช้อาวุธนี้อีกเลย คาดว่าน่าจะถูกยึดโดยสภาสูงเนื่องจากการละเมิดกฎ ไฟแช็กมาโคโดะ อุปกรณ์สำหรับตรวจจับเฮโร่ โดยจะมีวิธีใช้คือจุดและใช้ส่งไปที่ดวงตาของบุคคลที่คาดการณ์ว่าจะถูกสิง ถ้าบุคคลมันถูกสิงแล้วก็จะมีอักขระโผล่มาที่ดวงตา นอกจากนี้ยังเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มพลังให้การโจมตีของอัศวินมาไคด้วย ตัวไฟแช็กของเรสีจะอ่อนกว่าของโคกะ
Zero Armor ชุดเกราะมาไคของเร สืบทอดมาจากพ่อของเขา หลังจากที่เขาเสียชีวิต เฉกเช่นเดียวกับชุดเกราะอัศวินมาไคอื่น ๆ ที่ตัวชุดเกราะจะถูกผลิตจาก Soul Metal โลหะวิญญาณ ที่จะสามารถหนักหรือเบาได้ตามจิตใจผู้สวมใส่ และก็ระยะเวลาในการสวมเกราะก็คือ 99.9 วินาที Zero คือชุดเกราะมาไคสีเงิน ที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ด้วยดาบคู่ ใครก็ตามที่ถือชุดเกราะนี้จะได้รับฉายาว่า Zero The Silver Knight ชุดเกราะนี้เดิมทีเป็นของสายเลือดที่ไม่มีใครรู้จักและสูญพันธุ์ไปแล้ว ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายจากสายเลือดนั้นคือ โดจิ ซึซุมุระ อย่างไรก็ตาม เขาได้นำเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเลี้ยงและฝึกฝนให้สืบทอดชุดเกราะนี้ เพื่อเริ่มต้นสายเลือดใหม่ ผู้ใช้ปัจจุบันคือเร ซึซุมุระ ชุดเกราะนี้ปรากฏครั้งแรกใน GARO ZERO เป็นชุดเกราะมาไคสีเงินที่มีชิ้นส่วนสีน้ำเงิน เช่นเดียวกับชุดเกราะส่วนใหญ่ เข็มขัดของมันมีสัญลักษณ์สีทองและสีดำ คล้ายเข็มทิศที่บริเวณช่องท้อง เพื่อนำชุดเกราะออกจากตัวผู้ใช้ หากถูกโจมตีอย่างแรงพอในกรณีฉุกเฉิน เช่น Lost Soul Beast Transformation เช่นเดียวกับ GARO ZERO มีเครื่องยิงตะขอเกี่ยวคู่สำหรับยึดตัวเองไว้กับพื้นผิว แต่ต่างจาก GARO ตรงที่เครื่องยิงจะอยู่ที่สัญลักษณ์บนหน้าอก ใกล้กับไหล่ ซึ่งทำให้เขาสามารถดักจับคู่ต่อสู้ได้ กินโรเคนของเขาในสภาพปกติก็สามารถยิงใบมีดจากด้ามจับที่ติดอยู่กับลวดได้เช่นกัน ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่ ZERO มี ซึ่งชุดเกราะอื่นๆ มีน้อย คือดาบคู่กินโรเคน ซึ่งดูคล้ายกับดาบโค้ง ในสภาพแปลงร่าง เมื่อจำเป็นดาบคู่สามารถต่อกันที่ด้ามจับได้ เพื่อสร้างดาบสองคมขนาดใหญ่รูปพระจันทร์เสี้ยว คล้ายบูมเมอแรงที่เรียกว่า กิงกะ กินโรเคน ซึ่งทำให้อัศวินมีความสามารถในการป้องกันที่กว้างขึ้น รวมถึงระยะและพลังในการต่อสู้ที่กว้างขึ้น กิงกะกินโรเคนสามารถขว้างได้ และเนื่องจากทำจากโลหะวิญญาณ มันจึงสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ได้ สามารถเปลี่ยนทิศทางเหมือนเลื่อยไฟฟ้านำทางเพื่อตัดมวลเป้าหมาย แม้ว่าอัศวินมาไคอื่นๆ จะสามารถบังคับดาบของพวกเขา แต่ความสามารถดังกล่าวก็ยังดูเล็กน้อย เมื่อเทียบกับซีโร่ เนื่องจากกิงกะกินโรเคนได้รับการออกแบบมาเพื่อทำเช่นนั้น เช่นเดียวกับชุดเกราะอื่นๆ ซีโร่ก็สามารถเรียกเปลวไฟสีฟ้าอ่อนๆ ของมาโดออกมา เพื่อใช้อาวุธเพลิง เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ โดยที่เปลวไฟจะเป็นสีฟ้าสำหรับการช่วยเหลือในการต่อสู้ซีโร่มีกิงกะ เช่นเดียวกับมาโดบะตัวอื่นๆ ม้ากลนี้เหมาะสำหรับการขนส่งด้วยความเร็วสูง และการต่อสู้บนหลังม้า นอกจากคุณสมบัติทั่วไปของมาโดบะแล้ว เช่น ความเร็ว ความทนทาน ความคล่องตัว และพละกำลังที่เหนือกว่าม้าปกติ ม้ากลนี้ยังมีใบมีดบนหัวที่สามารถเสียบคู่ต่อสู้ได้ ทำให้คู่ต่อสู้เปิดรับการโจมตีจากผู้ขี่ ดังที่เห็นในการดวลกับบริงความสามารถในการต่อสู้ของมันสามารถเพิ่มขึ้นด้วยอาวุธเพลิงได้ และยังสามารถกางปีกเพลิงเพื่อบินได้ดูเพกาซัสในบางครั้ง โดยรวมแล้วซีโร่และม้าของเขาเป็นนักรบที่เกรงขาม ชินเม็ตสึจูชินซีโร่แปลว่าสัตว์ร้ายทำลายหัวใจ คือร่างของซีโร่ที่เรสุซุมุระสวมใส่ชุดเกราะเกินเวลาที่กำหนด และตกลงสู่ด้านมืด เช่นเดียวกับชินเม็ตสึจูชิน GARO ชุดเกราะของเขาได้เปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ซีโร่ดูเหมือนจะมีรูปร่างที่คมกริบดุสีเงิน แม้ว่ายังถูกแปลงร่างเป็นอาละวาด ในเกมปาจิงโกะคาโร่ ฟินอลซีโร่โชว์ร่างชินเม็ตสึจูชินและเข้าต่อสู้ด้วยดุดัน ในซีโร่ดราก้อนบลัดซีโร่คลุมคลั่งเมื่อเกราะของเขาหมดเวลา ขณะที่ยังคงต่อสู้กับลูปดราก้อนที่พยายามทำลายเมืองรูนในร่างมังกรโตเต็มวัย เรเขวี้ยงกินโลเคนทิ้งและต่อสู้กับลูปด้วยมือเปล่า แต่ก็เกราะก็ค่อยๆกลืนกินหัวใจของเร เรยังตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย หากเขาไม่ปล่อยเกราะอย่างรุนแรงโดยการกระแทกสันเอวของเขา วิงซีโร่เป็นร่างที่เรใช้ต่อสู้กับโรเกนริวในศึกซีอาการโรไฟนอล มันมีปีกสีเงินงอกอยู่บนหลัง และโบยบินอย่างอิสระในอากาศ ชินเม็ตสึดราก้อนซีโร่แปลว่า มังกรตัดหัวใจทำลายล้าง เป็นร่างที่ชินเม็ตสึซีโร่กัดกินเนื้อของลูปด้วยเขี้ยวที่แหลมคมพอ ที่จะแทงเกล็ดของลูปและได้รับพลังมังกร รูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนจากสัตว์ร้ายเป็นมังกรมีปีก ขณะที่เรแสดงพลังมหาศาล พอที่จะต่อสู้กับลูปตัวโต รูปลักษณ์ของเขาที่ติดอยู่ในเกราะกลายเป็นความผิดปกติที่ร้ายแรงกว่าปกติ ราวกับเป็นครึ่งสัตว์ครึ่งมนุษย์ กิงกะ มาโดบะของซีโร่ กิงกะ มาโดบะ แปลว่า เขี้ยวสีเงิน เป็นม้ามาโดะสีเงินที่มีพานคอและหางคล้ายใบมีด และมีเขาคล้ายใบมีด ที่สามารถเดินทางผ่านดินแดนอื่นได้ เช่นเดียวกับม้ามาโดะอื่นๆ รวมถึงช่วยซีโร่ในการต่อสู้ ด้วยความที่เป็นเครื่องจักรสังหารที่ถูกใส่คาถา มันจึงแสดงคุณสมบัติทางกายภาพที่เหนือกว่าม้าปกติ มันสามารถกระโดดได้ไกล สามารถกระทืบและเตะศัตรูด้วยพลังเหนือมนุษย์ ซึ่งทำให้มันล้มศัตรูด้วยพลังความน่าเกรงขามได้ขนาดใหญ่ และยังมีความทนทานสูงอีกด้วย เมื่อผสมมาโดเฟลม กิงกะจะสร้างปีกที่ลุกเป็นเพลิง ที่ทำให้มันบินได้ และเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ รวมถึงใช้ Blazing Armament เหมือนผู้ขี่ ซิลบาคือมาโดของเรสร้อยคอที่มีความนึกคิดคือเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดและเพื่อนคู่ชีวิตของเขา ซิลวาคือสร้อยคอมาโดของเรซูซูมุระ อดีตเขาเป็นของพ่อของเร เช่นเดียวกับซารุบา ซิลวาทำหน้าที่เป็นทั้งหุ้นส่วน เพื่อนและที่ปรึกษาของเร เธอมีไหวพริบปฏิภาณในฐานะเพื่อนเพียงคนเดียวของเร เธอจึงชอบความเป็นเพื่อนกับเขามาก พูดคุยและเล่นมุกกับเขาเป็นประจำ แต่ความเป็นเพื่อนนั้นมาพร้อมกับหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ ซิวามักจะพบตนเองต้องคอยประคับประคองเรให้เคลื่อนไหว เมื่อความเช่าชู้ของเขาทำให้หลงทาง ตอนแรกเธอมีรูปร่างเป็นสร้อยคอมาโดของหญิงสาวสวมหน้ากาก หลังจากการต่อสู้กับบาราโกะซิวาได้แปลงร่างเป็นส่วนหนึ่งของถุงมือสายของเรแล้ว แม้ว่าเธอยังคงสามารถผูกติดกับโซ่และมอบให้ผู้อื่นเป็นสร้อยคอได้ ยังไม่แน่ใจว่าซิวาจะมีความสามารถพิเศษอะไร หรือไม่ เนื่องจากซีโร่ไม่เคยใช้ดาบหรือเทคนิคกับซิวาแม้แต่ครั้งเดียว เหมือนกับที่โคกะใช้กับซาลูบา ส่วนใหญ่เธอทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและเครื่องตรวจจับ Horror อีกหนึ่งความสามารถที่เป็นที่รู้จักของเธอคือการตรวจสอบขีดจำกัดเวลาของชุดเกราะซีโร่
ในขั้นตอนการออกแบบของชุดเกราะจากทีมผู้สร้างอันนี้ ผมไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าอันไหนคือแบบแรก แต่ผมคาดการเอาจากรูปแบบและก็มโนเอาเองว่าจะต้องเป็นแบบนี้ ท่านใดมีข้อมูลสามารถเสริมได้เลยครับ ตัว ZERO จะมีแบบสเก็ตหลายแบบมากเช่น รูปแรกจะเป็นชุดเกราะที่มีลักษณะโฉบเฉี่ยว โดยเกราะไหล่จะติดอยู่กับเกราะหน้าอกเลย โดยในส่วนไหล่และหัวเข่าจะมีสีทองเป็นส่วนประกอบ และมีเข็มทิศติดที่หน้าอก ตัวดาบยังเป็นการใช้ดาบเดียวอยู่ โดยที่ด้านหลังก็มีผ้าคลุมด้วย แบบถัดมาเหมือนเป็นการปรับปรุงจากแบบแรก แต่ยังมีการใช้สีทองเข้ามาประกอบ ในส่วนแบบสเก็ตนี้ตัวเข็มทิศจะถูกปรับมาติดที่หัวเข็มขัดแล้ว แต่สิ่งที่โดดเด่นสำหรับแบบนี้ก็คืออาวุธรูปทรงวงแหวน ในแบบถัดมาดูเหมือนว่าตั้งใจให้เป็น GARO เวอร์ชันสีเงิน เพราะ detail ทุกอย่างค่อนข้างเหมือน GARO และมีการพัฒนารูปแบบให้มีการติดใบมีดไว้ที่ข้อเท้า และมีการเพิ่มอาวุธรูปแบบดาบโค้งขนาดยาวเข้ามา และก็มาถึงแบบที่คิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ใกล้ final ซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่ถูกวาดออกมาได้ใกล้เคียงกับชุดปัจจุบันที่ใช้ในการถ่ายทำมาก แต่ยังมีผ้าคลุม และยังใช้ดาบเดี่ยวขนาดใหญ่อยู่
และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเร และชุดเกราะซีโร่ของเขาครับ